มาเอาวีกันสักหน่อยนะ ดีว่ากล้องแบตหมดนะแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการทำคลิปนะจ๊ะ ก่อนปีใหม่ขอขึ้นคอมสักหน่อยแล้วกันนะ แล้วเน็ตดีขนาดนี้เอ้าเก็บทำไมเนี่ย เอ้ยเทลเรื่องว่ะเราต้องไปช่วยข้างล่างหน่อยละ เรียบร้อยเอ้า นึกว่ารอด โอเคคลิปโอ้โหอะไรอยู่เนี่ย ผมเป็นแค่เมดตัวเล็กๆเฮ้ยเทลรอดไหมเนี่ย โอ้ไม่น่ารอด ไม่ไงไม่น่ารอดจริงด้วย เพนเอาหน่อยเพนเอาหน่อยอ่ะ โอ้เพน ชิบหายละ โอ้โห สักตัวดิ โอ้เพน <laughs> เพนไม่ไหวว่ะดูทรงแล้ว เอ้ยมาหลอดกูโดนแล้ว ขอล่างก่อนแล้วกันนะ โอ้ โอ้ เลือดไม่ไหววะ เราไม่ไหวนะตาย่าแน่เลยวะ ไม่เป็นไรเพื่อน มันอยู่ในนี้แหละ โอ้โหแรงจังละพี่ เฮ้ยตายกูตาย โอ้ โอ้ เฮ้ยเราจะหนีไม่ได้ ขอเหอะขอเหอะเอาดิ ขอเหอะอันนี้เขาด้วยอันนี้ก็ด้วย ได้ขอเหอะโอ้โหป้อม เฮ้ย โอ้โหนาตายะมึงแรงกันไปละ โอ้เป็นไงล่ะพี่น้อง ผมแรงแล้วนะ เป็นไงเมดดันป้อมมาเล่นกับผมเอาจริง เรียบร้อย ไปก่อนไปก่อน ถ้ามีอันติเมื่อกี้ฆ่าได้เลยนะ มันกระตุกอ่ะ ป้าเอ้ย เรียบร้อย จ้ะ โอ้ย เออมันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเพน เอ้า อะไรวะเนี่ยโอ้ ผมล็อกใครไหมอ้าวตายไปแล้ว โอ้ย เรียบร้อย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 ตายโอ้โหสวย กลับกันนะมานาเราไม่มีแล้ว คลิปมาเยอะจังวะ ทีมกูเกิดละ โอ้ โห เดี๋ยวเราขอเคลียร์คลิปกัน สวยสวยสวย เรียบร้อยโอ้โหพี่บอกเลยว่าตายยังไงก็ตายต้ม โอ้ ตายซะ สวยสวยสวยเฮ้ยทำไมมันกระตุกจังวะ โอ้โอ้โอ้กระตุกใหญ่เลย โอ้จะลงแรงอะไรเป็นงี้ทีเลยวะ ครับครับ เรียบร้อยเนี่ยชนะแล้วเนี่ย กันไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน ล็อกอีกทีโอ้โหเลือดมันเยอะจังวะ เอ้าจะไม่วางให้กูแล้ว ตายเลยเพนกู เฮ้ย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  อ้าวเน็ตปกติเนี่ยเฮ้ยมาลอดเอาเก็บหมดมาลอดเก็บหมด เฮ้ยอีกทีอีกทีนึงสวยโอ้โห เรียบร้อยโอ้โหครึ่งหลอด โอ้โห ซับกูฆ่าได้เยอะจัดอะ ลงนั้นกะทีไรกระตุกทุกที นี่กูเล่น support หรือเปล่านะช่วยเหลือ10ที่จริงผมเล่น support นะครับแต่แค่อยากเปลี่ยนตัวบ้าง เราจะได้เล่นเป็นหลายๆตัว อ้าว เข้าหน่อยเฟนเข้าหน่อย นั่นแหละนั่นแหละ เอาวางไม่โดนวะ แตะ เอ้ยเบน เอา วางอะไรของกูเนี่ย ไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้โหกูบอกแล้วมึง <laughs> ขอโทษขอโทษ เฮ้ยแต่ว่าเลือดมันเหลือเยอะนะ โอ้โอ้โอ้อยู่ในนี้อ่ะ มีการเปิดกันเกิดขึ้นแล้วผมล็อกใครไม่รู้ตอนนี้ไปแล้วเรียบร้อยขอเธอทั้งตัว กูช่วยแก อยู่ไหนวะ เฮ้ยกูฆ่าใครไม่ได้เลยวะวันเนี้ย <laughs> เออโอ้โอ้เอา จบเลยจบเลย จบได้แล้วนี้ เดี๋ยวมันก็โดนสวนหรอกเอา ผมรู้ว่ากูตีอย่างเดียวอะ เรียบร้อย นี่แหละที่ต้องการ อ่ะกูได้เหรียญเงินได้ไงเนี่ย <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยมาต่อกันใหม่นะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีเจอกันครับทุกคน ฝันดีนะจ๊ะ